ขี้โวยวายเอาแต่ใจนะคะ อันเนี้ยตอนโวยวายนะ ถ้าโวยวาย ถ้าโวยวายเฉยๆเราก็บอกแม่ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย เราก็เดินหนีก็ได้ แม่ไม่อยากได้ยิน แม่ไม่อยากฟังนะคะ หรือเราอะโวยวายให้ลูกเห็นหรือเปล่านะคะ เออ ที่บ้านถ้ามีคนโวยวายอยู่เขาก็จะเลียนแบบนะ ใครเสียงดังโวยวาย เออ แล้ว แล้วถ้าเขาโวยวายแล้วเขาได้ ได้ผลนะ มีคนไปง้อเขา มีคนไปรีบ โอ้ย อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ มีคนแบบทำกุลีกุจอเนี่ย เขาก็ยิ่งจะแบบ โอ้ ต้องโวยวายสินะคะ เพราะว่าเด็กกำลังเรียนรู้นะ เขากำลังประเมินเราว่า เอ๊ะ เรา เขาจะต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะมีคนสนใจ เอ๊ะ เขาจะต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะได้สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ถ้าโวยวายเราก็นิ่งๆไปเลย แม่ไม่ชอบนะคะ หน้าเฉยเลย หน้าเฉยเลย ไม่เอา ไม่เอา แบบนี้แม่ไม่เอานะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบใจดี ทำสิ่งดีๆ พยายามพูด พยายามสื่อสารกับเรา อุ๊ย น่ารักจัง ตั้งใจบอกแม่ ตั้งใจเล่าให้แม่ฟัง แม่รักมากเลยนะคะ ใจดีนะแบบเนี้ย อ่า เราก็บอกไปสื่อสารไปพูดไปนะคะ สะสมไปทีละเล็กทีละทีละน้อยเนาะ สะสม สะสมน้ำดีให้ลูกนะคะ โอเคนะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไข วิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ